ครอบครัวเพนกวินน้อยจะออกเดินทางไปเที่ยวเป็นครั้งแรก พวกเขาจะเดินทางไปที่ไหน และระหว่างทางจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ขึ้นเรือแล้วออกเดินทางไปกับครอบครัวเพนกวินกันเถอะ เรือสำราญเพนกวิน วันนี้ครอบครัวเพนกวินจะออกเดินทางไปเที่ยวเป็นครั้งแรก เพนกวินน้อยแบกเป้ของตัวเองมาที่ท่าเรือน้ำแข็ง วูดเสียงหวูดเรือดังขึ้น เรือสำราญเพนกวินลำนี้ที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะขึ้น พร้อมออกเดินทางแล้ว ในเรือลำนี้มีลานเต้นรำ โรงภาพยนตร์ ห้องเล่นเกม และสระว่ายน้ำที่จะมาเล่นน้ำตอนไหนก็ได้ เอาละขนของขึ้นเรือหมดแล้ว เราออกเดินทางสู่เกาะทางใต้กันเถอะ กัปตันเรือส่งสัญญาณให้ออกเรือได้ ลูกเรือพาผู้โดยสารไปส่งตามห้องต่างๆ ครอบครัวเพนกวินจะพักห้องไหนกันนะ ลูกเรือต่างเตรียมต้อนรับลูกค้ากันอย่างแข็งขัน ขอเชิญทุกท่านชมรูปปั้นนางเงือกทองคำ สมบัติล้ำค่าของเรือลำนี้ ม่านโรงละครกำลังจะเปิด ส่วนโรงภาพยนตร์กำลังจะฉายหนัง การแสดงที่ทุกคนรอคอยกำลังจะเริ่มแล้ว เพนกวินน้อยออกสำรวจเรือ เขาเดินไปทางไหนกันนะ วันนี้เราจะกินอาหารกลางวันแสนอร่อยกันที่ห้องอาหารของเรือ ที่ห้องสมุด ศาสตราจารย์เพนกวินกำลังเล่าเรื่องมหัศจรรย์ของท้องทะเลให้เพนกวินน้อยฟัง ระหว่างการเดินทางเราจะลงเรือลำเล็กไปเที่ยวเกาะเต่ากันด้วย เราไปเที่ยวด้วยกันนะ เพนกวินน้อยเอ่ยชวนเพื่อนใหม่ และเมื่อถึงเวลาทั้งหมดก็กลับมาขึ้นเรือแล้วออกเดินทางกันต่อ